เสียงดนตรีเร้าใจในสงครามยุคปัจจุบันความแม่นยำคือหัวใจสำคัญเหนือกว่าปริมาณการสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างเฉียบคมและเด็ดขาดในครั้งเดียว ไม่เพียงเปลี่ยนผลของการปะทะแต่ยังชี้ขาดชัยชนะของทั้งสมรภูมิได้อย่างแท้จริง และวันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับระบบยิงจรวดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น Target Destroyer โดยสมบูรณ์แบบ มันคือ phl-03 ระบบยิงจรวดนำวิถีแบบหลายลำกล้องจากจีนที่มีขนาดจรวด 300 มิลลิเมตรพร้อมเทคโนโลยีนำวิถีขั้นสูง สามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำในระดับเซนติเมตร สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในระบบประเภทเดียวกันมาก่อน phl-03 คือระบบ MAMS หรือ Multiple Rocket System ที่ได้รับการออกแบบโดยบริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของจีนอย่างนอวินโคจุดเด่นอยู่ที่การเพิ่มขีดความสามารถด้านระยะยิงที่ไกลขึ้น การทำลายล้างแม่นยำขึ้น และสามารถโจมตีเป้าหมายหลายตำแหน่งในพื้นที่เดียวกันได้ในเวลาอันสั้นแม้จะมีพื้นฐานจากระบบ BM-30 เมของรัสเซีย แต่ phl-03 ถูกปรับปรุงใหม่อย่างลึกซึ้งทั้งระบบควบคุมการยิงระบบนำวิถีและการบรรจุจรวดให้มีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจนตัวจรวดของ phl-03 มีขนาด 300 มิลลิเมตร สามารถยิงได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวด โดยถือว่าไกลกว่าระบบรุ่นเก่าอย่างมีนัยยะ หัวรบมีให้เลือกหลายประเภท ตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดสูง หัวรบคลัสเตอร์ หัวรบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบนำวิถีด้วยดาวเทียม ไปดูซึ่งช่วยให้จรวดสามารถเล็งโจมตีแบบเจาะจงจุดเดียวได้อย่างแม่นยำที่สุด ระบบนำวิถีแบบผสมที่ประกอบด้วยดาวเทียม เปนู และระบบนำทางเฉื่อยให้แนสวงเล็บเปิดถึงนาโอเกดิ System วงเล็บปิดทำให้จรวดสามารถปรับทิศทางขณะบินเข้าสู่เป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ซึ่งทำให้เกิดค่าคลาดเคลื่อนต่ำมากบางรุ่นคลาดเคลื่อนไม่ถึง 10 เซนติเมตร หากคุณปักหมุดเป้าหมายไว้ที่หน้าต่างของอาคาร จรวดของ phl-03 ก็สามารถพุ่งเข้าใส่ตรงจุดนั้นได้พอดี โดยไม่สร้างความเสียหายให้โครงสร้างรอบข้างเกินความจำเป็นเลยคุณสมบัตินี้จึงเหมาะกับสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลเรือน โครงสร้างพื้นฐานหรือพื้นที่ที่ต้องการความแม่นยำสูงสุด phl-03 สามารถใช้ได้ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ตั้งแต่ทำลายคลังอาวุธฐานเรดาร์ศูนย์บัญชาการไปจนถึงปฏิบัติการสงครามจิตวิทยาได้อย่างครอบคลุมยานยิงของระบบนี้ใช้โครงสร้างจากรถบรรทุก 8x8 แบบเพียนแท่ราว 380 ที่ลุยพื้นที่สมบุกสมบันได้ดีเคลื่อนที่เร็วและพร้อมยิงทั้ง 12 ท่อนในเวลาไม่ถึง 5 นาที พร้อมเปลี่ยนตำแหน่งในทันทีหลังยิงเสร็จเพื่อลดความเสี่ยงจากการโต้กลับระบบสามารถควบคุมระยะไกล ยิงจรวดเป็นชุดหรือยิงต่อเนื่องตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่นจรวดแต่ละลูกยาวกว่า 7 เมตรหนักประมาณ 800 กิโลกรัม โดยหัวรบหนักเกือบ 300 กิโลกรัม เมื่อพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง แรงระเบิดสามารถทำลายพื้นที่เป้าหมายหลายร้อยตารางเมตร และทำให้ศัตรูหมดขีดความสามารถในการต่อสู้ในพริบตาสิ่งที่ทำให้โลกต้องจับตาคือความสามารถในการบูรณาการกับเทคโนโลยี แร่และการสื่อสารดิจิทัลสมัยใหม่จรวดของ phl-03 สามารถรับคำสั่งและปรับเส้นทางระหว่างบินได้ แตกต่างจากระบบแบบเดิมที่เมื่อยิงแล้วจะเปลี่ยนเส้นทางไม่ได้เลยในปี 2025 ระบบ phl-03 ได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมเพื่อรองรับจรวดรุ่นใหม่ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ร่วมกับ GPS เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่หรือเป้าหมายขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจีนยังได้ทดสอบการใช้งานร่วมกับหุ่นยนต์ลาดตระเวนและโดรนจู่โจมเพื่อพัฒนาสนามรบอัตโนมัติที่ลดการใช้ทหารและลดความเสี่ยงในสนามรบ phl-03 ยังเป็นระบบที่มีต้นทุนถูกกว่าอาวุธปล่อยนำวิถีประเภทอื่น แต่ให้ผลลัพธ์ที่เทียบเคียงได้ในหลายภารกิจ จึงเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนและมีแนวโน้มส่งออกสู่พันธมิตรในเอเชีย แอฟริกาและตะวันออกกลางระบบนี้เคยผ่านการทดสอบภาคสนามในพื้นที่ท้าทายเช่นที่ราบสูงทิเบตและทะเลทรายซินเจียง ซึ่งมันสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบยิงจรวดที่ทรงพลังที่สุดในเอเชีย และอาจเทียบชั้นกับ himars ของสหรัฐอเมริกาในบางด้านแม้พลังทำลายจะมหาศาล แต่จีนยืนยันว่า phl-03 ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์เพื่อรักษาสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาค ไม่ใช่อาวุธเชิงรุกรุกรานเพียงอย่างเดียว phl-03 ไม่ใช่แค่อาวุธร้ายแรงในทางกายภาพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน มันผสมผสานระหว่างพลังทำลายความแม่นยำและการควบคุมความเสียหายอย่างรัดกุม ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในสงครามยุคใหม่ระบบนี้ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถประสานงานกับระบบเรดาร์ระยะไกล โดรนลาดตระเวนและคอมพิวเตอร์ทางทหารสำหรับวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ลดการพึ่งพาคำสั่งจากศูนย์บัญชาการหลัก และตัดสินใจยิงได้รวดเร็วขึ้นซึ่งบางครั้งวินาทีเดียวอาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างชัยชนะกับความพ่ายแพ้ ระบบการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวและการยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ช่วยเพิ่มอัตราการอยู่รอดของระบบบนสนามรบได้มาก นอกจากนี้การเติมจรวดรุ่นใหม่ก็ทำได้รวดเร็ว โดยใช้รถสนับสนุนอัตโนมัติที่ช่วยโหลดจรวดสำรองได้ภายใน 20 นาทีต่างจากระบบเก่าที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงทุกหน่วยของ phl-03 ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันได้ในเครือข่าย โดยสามารถเคลื่อนฐานยิงออกห่างกันแล้วยิงพร้อมๆกันจากที่กำบังหรือหลังภูเขาได้แบบปลอดภัยมากขึ้นจุดที่โดดเด่นอีกอย่างคือ จีนสามารถพัฒนาจรวด 300 มิลลิเมตรที่มีระบบนำวิถีด้วยเซ็นเซอร์หลายแกนร่วมกับระบบควบคุมแรงขับในช่วงสุดท้ายของการบิน เทียบชั้นกับขีปนาวุธพิสัยใกล้ในหลายด้านแม้ยังเป็น mass แต่ความแม่นยำที่ทำได้ในราคาถูกกว่ามากทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจอย่างจริงจังในเชิงจิตวิทยาทางทหารการปรากฏตัวของ phl-03 ใกล้พื้นที่ชายแดนหรือในพื้นที่พิพาทถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าจีนสามารถตอบโต้ได้เร็วและแม่นยำ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาวุธนิวเคลียร์ระบบยังสามารถทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ดาวเทียมเครือข่ายควบคุมไร้สายด้วยและโดรนที่คอยระบุตำแหน่งเป้าหมาย โดยเมื่อโดรนชี้เป้าระบบจะคำนวณวิถีใหม่ทันทีแบบเรียลไทม์ทำให้ phl-03 กลายเป็นอาวุธที่มีศักยภาพสูงในการปฏิบัติการทุกประเภทตั้งแต่ยิงสนับสนุนในระดับกองพล โจมตีคลังอาวุธฐานลับหรือแม้แต่การยิงหัวรบแบบพิเศษเช่นแนมอสำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบยังทำงานแบบแยกกลุ่มหรือแบบเครือข่ายได้ โดยประสานงานผ่านดาวเทียมและระบบวิทยุสนามเงาสามารถชี้เป้าระบบก็จะจัดการภารกิจให้แต่ละยานยิงโดยอัตโนมัติ นี่แหละคือ smart artillery อย่างแท้จริง phl-03 ได้รับการแสดงในงานทางทหารระดับโลกหลายแห่งเช่นดูไฮโวและโฮมแยกซ์พอได้รับความสนใจจากประเทศในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะมีราคาถูกแต่ให้สมรรถนะเทียบเท่าขีปนาวุธในบางภารกิจ และยังสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจของลูกค้าแต่ละรายแม้จะมีจุดแข็งมากมาย แต่ก็มีข้อจำกัด เช่นต้องบริหารจัดการเส้นทางยิงให้แม่นยำ ป้องกันการยิงข้ามพรมแดนหรือหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือนในพื้นที่หนาแน่น จึงต้องใช้งานโดยเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกฝนเฉพาะทางเท่านั้นด้วยศักยภาพเหล่านี้ phl-03 จึงกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในคลังแสงของจีน เหมาะกับภารกิจที่ไม่สามารถพลาดได้เลยแม้แต่นิดเดียวมันถูกสร้างมาเพื่อเตือนศัตรูว่า อย่าคิดก้าวล้ำแดนจีนเพราะทุกก้าวพลาดอาจโดนฝนจรวดตกใส่แบบไม่ทันตั้งตัวเมื่อมองสู่อนาคต ระบบนี้อาจถูกพัฒนาให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาวุธอัตโนมัติเต็มรูปแบบใช้ยาวางแผน ใช้ Big Data วิเคราะห์ศัตรูและวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์จนสามารถทำงานได้ โดยไม่ต้องมีคนควบคุมอีกต่อไป phl-03 จึงไม่ใช่แค่ระบบยิงจรวดอีกหนึ่งรุ่น แต่มันคือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่รวมพลังแม่นยำเข้ากับเทคโนโลยีชั้นสูง เปลี่ยนสงครามจากพลังดุเดือดสู่สมรภูมิแห่งความชาญฉลาดหากคุณต้องการเซี่ยวแม้แต่เธอคำโปรยพร้อมเพื่อสำหรับภาพแยหรือให้แยกส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมเป็นถนนบอกได้เลยครับ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของระบบ phl-03 ไม่เพียงสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญถึงประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจในระดับโลก ว่าจีนมีความพร้อมในการป้องกันประเทศ และสามารถตอบโต้การลุกรานได้อย่างรวดเร็ว และรุนแรงหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ phl-03 คือระบบควบคุมไฟที่ใช้ได้และดาวเทียมร่วมกันทำให้สามารถคำนวณพิกัดเป้าหมาย และเส้นทางการยิงได้อย่างแม่นยำ โดยใช้เวลาในการเตรียมการเพียงไม่กี่นาทีจากการได้รับคำสั่งยิงนอกจากนี้ยังสามารถปรับพิสัยของจรวดได้ตามสภาพภูมิประเทศ และข้อมูลข่าวกรองจากระบบยูหรือดาวเทียมสอดแนมของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน phl-03 ได้รับการออกแบบให้สามารถยิงครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายอย่างกว้าง และในบางรูปแบบสามารถบรรจุหัวรบที่แตกต่างกันได้ในแต่ละท่อยิงตั้งแต่หัวรบระเบิดแรงสูง วงเล็บเปิด E วงเล็บปิด หัวรบจุดระเบิดอากาศวงเล็บเปิดแอร์บวงเล็บปิดไปจนถึงหัวรบแบบเคลสเทที่สามารถปล่อยเสือวิ่งหนีผินได้จำนวนมาก ซึ่งเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายแบบกระจายหรือป้องกันการรวมกำลังของศัตรูยิ่งไปกว่านั้น จีนยังได้พัฒนาหัวรบแบบนำวิถีวงเล็บเปิด Guided Rocket Horse วงเล็บปิดสำหรับ phl-03 โดยติดตั้งระบบ GPS ต่อเวดูหรือแม้กระทั่งเรบอซีเคอร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้ใกล้เคียงระดับจรวดนำวิถีแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากการซ้อมรบล่าสุดในเขตทะเลทรายโกบี หน่วยยิง phl-03 สามารถตั้งฐานยิงชี้เป้าหมาย และทำการยิงจรวดทั้งหมดภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ทันทีหลังยิงเสร็จเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับและโจมตีตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญของการทำสงครามแบบบูทาถึงสโคตนอกจากบทบาทเชิงรุกแล้ว phl-03 ยังเป็นส่วนสำคัญของแนวคิด ระบบป้องปรามหลายมิติของจีน ซึ่งรวมการโจมตีจากระยะไกลด้วยจรวด อากาศยานไร้คนขับ การรบไซเบอร์ และการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในยุทธศาสตร์เดียวกันระบบเหล่านี้สามารถทำงานประสานกันภายใต้ศูนย์บัญชาการที่ขับเคลื่อนด้วยแค่ทำให้การตัดสินใจทางยุทธวิธี และยุทธศาสตร์มีความเร็วสูงเกินกว่าศัตรูจะตอบสนองได้ทันในบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ phl-03 ถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรเช่นปากีสถาน ซิมบับเว และอัลจีเรีย โดยดัดแปลงให้สอดคล้องกับความต้องการเฉพาะของแต่ละประเทศสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างอิทธิพลของจีนในเวทีระหว่างประเทศ แต่ยังเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศพันธมิตร ซึ่งอาจกลายเป็นแนวร่วมในยามวิกฤต ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรยังคงใช้ระบบจรวด himars เป็นแกนหลักของการโจมตีระยะไกล จีนได้พัฒนา phl-03 ให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น โดยการผสานระบบอัตโนมัติและเข้ากับการควบคุมการยิง ซึ่งช่วยลดความผิดพลาดของมนุษย์ และเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายตั้งแต่การยิงชุดแรกหากเกิดการปะทะกันในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง เช่นช่องแคบไต้หวันหรือพรมแดนจีนอินเดีย phl-03 จะสามารถเปลี่ยนสมดุลของการรบได้ทันที ด้วยความสามารถในการยิงกระหน่ำเป้าหมายศัตรูได้ในเวลาอันสั้น พร้อมๆครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่กว่า 60 ตารางกิโลเมตร ต่อการยิงหนึ่งชุดจีนยังไม่ได้หยุดอยู่แค่ phl-03 รุ่นปัจจุบันเท่านั้นมีรายงานว่ากำลังมีการพัฒนาระบบรุ่นใหม่ที่ใช้จรวดแบบแปรคูทอสทีและหัวรบควบคุมด้วยระบบยาที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินกลางอากาศเพื่อหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู ซึ่งถ้าเสร็จสมบูรณ์จะยกระดับระบบแมสของจีนขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งที่ยังไม่มีชาติใดเทียบเท่าระบบสนับสนุนของ phl-03 ยังรวมไปถึงยานลำเลียงจรวด ยานเติมเชื้อเพลิง และระบบเรดาร์ที่สามารถระบุพิกัดเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในเวลากลางคืน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถประจำการร่วมกันในหน่วยเคลื่อนที่พิเศษของกองทัพ